สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตจริงนะครับ คลิปนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าพ่อเลี้ยงขืนใจ สวัสดีครับ หนูชื่อแนนครับ อายุ 18 ปี วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ตอนที่หนูอายุ 15 ปีค่ะ ตอนนั้นแม่หนูได้สามีใหม่ อยู่ด้วยกันได้ 5 เดือนหนูก็เลยช่วงปิดเทอมหนูก็เลยมาอยู่กับแม่ ตอนนั้นหนูไม่รู้จักพ่อเลี้ยงเลย พ่อเลี้ยงก็มองหน้าหนูงงๆตอนที่เจอกันครั้งแรก หนูก็ไม่รู้จะทำตัวยังไง เพราะว่าปกติก็อยู่กับพ่อจริงๆไม่เคยมีพ่อเลี้ยงแบบนี้ ถ้าให้หนูเจอพ่อเลี้ยงทีไรรู้สึก อายๆยังไงไม่รู้ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่หนูนั้นไปโรงเรียนค่ะ ตอนนั้นหนูช่วงปิดเทอมหนูกลับมาอยู่บ้านหนูก็เลยย้ายโรงเรียนมาอยู่ใกล้ๆแม่ค่ะ ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าอยู่กับแม่นั้นรู้สึกอุ่นใจ แต่ดูข่าวทีไรหนูก็รู้สึกเสียวเหมือนกัน และหนูก็กล้าๆกลัวๆอยู่เวลาอยู่กับพ่อเลี้ยงสองคน เพราะว่าออกข่าวทีไรมีแต่เรื่องพ่อเลี้ยงไม่ดี ทำร้ายลูกเลี้ยง ขืนใจขุนขืนบ้าน ใช่ค่ะ หนูก็คิดแบบนั้น หลายครั้งที่เราต้องอยู่ด้วยกันสองคน เพราะว่าพ่อเลี้ยงของเรานั้นทำงานกะดึก ส่วนแม่ของเรานั้นทำงานตอนกลางวันทำให้เรานั้นได้อยู่ด้วยกันตอนกลางวัน ช่วงเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดของโรงเรียนทำให้หนูต้องระแวงตลอดเวลาอยู่กับพ่อเลี้ยง เพราะหนูนั้นรู้สึกกลัวๆเวลาอยู่กับพ่อเลี้ยงสองคน แต่พ่อเลี้ยงก็ไม่เคยมาคุยกับหนูตอนที่แม่ไม่อยู่เลย ส่วนใหญ่ก็ได้แค่มองหน้ากันเฉยๆ ไม่เคยเข้ามาคุยหรอก ส่วนใหญ่ก็จะมาพูดแค่ว่าลูกกินข้าวไหม ประมาณนี้ มีอยู่วันหนึ่ง เป็นช่วงฝนตกวันนั้นหนูเลิกเรียนแต่เช้า หนูเรียนครึ่งวันทำให้หนูต้องกลับบ่ายโมง วันนั้นแม่หนูก็ไปทำงานส่วนพ่อเลี้ยงนั้นเป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเขาก็คือกลางวัน อย่างที่บอกพ่อเลี้ยงทำงานกลางคืนทำให้หนูกลับมาตอนบ่ายโมงครึ่งพ่อเลี้ยงจึงถามว่าวันนี้ไม่เรียนหรอลูก หนูตอบไปว่าเรียนค่ะ แต่ ตอนนั้นหนูรู้สึกกลัวๆเพราะว่าเสื้อผ้าหนูเปียกหมดเลย อย่างที่เราทราบกันคือชุดนักเรียนเวลาเปลี่ยนคือ ชุดบานๆทำให้หนูต้องกลัวหนูต้องรีบเข้าไปที่นอนแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ตอนนั้น พ่อเลี้ยงบอกหนูว่า ลูก ออกมากินข้าวก่อนนะ หรือกินยาก่อน ก็ได้ หนูตากฝนเดี๋ยวไม่สบายนะ ตอนนั้นหนูก็รู้สึกคิดในใจว่าพ่อเลี้ยงคิดอะไรไม่ดีกับหนูหรือเปล่า ทำไมต้องชวนกินข้าวกินยา ทั้งๆที่หนูไม่ได้เป็นอะไรเลย หนูก็สบายดี ตอนนั้นหนูยิ่งคิดมากไปใหญ่ สักพักหนึ่งพ่อเลี้ยงได้ขับรถออกไป และ ตอนนั้นหนูรู้สึกโล่งใจและ หนูก็เลย ออกมากินข้าวรู้สึกตอนนั้นรู้สึกเป็นหวัดหนูก็เลยกินยาที่พ่อเลี้ยงเตรียมไว้ให้ สักพักหนึ่งพ่อเลี้ยงกลับมา และ ตอนนั้นหนูกำลังกิน ยาเสร็จพอดี หนูก็ตกใจนิดหน่อยเพราะว่าพ่อเลี้ยงกลับมากระทันหันมาก ทำให้ตั้งตัวไม่ทัน สักพักพ่อเลี้ยงจึงออกไป อีกครั้ง และตอนนั้นหนูก็รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆทำไมวันนี้พ่อเลี้ยงเข้าเข้าออกออกจัง ใช่ครับมันทำให้หนูคิดมาก หนูจึงโทรหาแม่บอกแม่ว่าวันนี้พ่อออกบ้านผิดปกติมากเลยแม่ ส่วนแม่บอกว่าไม่มีอะไรหรอกลูก ลูกคิดมากไปหรือเปล่า ตอนนั้นหนูยอมรับว่าหนูคิดมาก ประมาณ1 ชั่วโมงผ่านไปพ่อเลี้ยงก็เลยพา เพื่อนมา กินเหล้าที่บ้านตอนนั้นกินเหล้ากันอยู่2 คน หนูก็เลยยิ่งกลัวกันไปใหญ่เลย เพราะว่า วันนี้รู้สึกว่าพ่อเลี้ยงแปลกๆผิดปกติมาก สักพักหนึ่ง หนู เผลอหลับไปตอนนั้น หนูไม่รู้ว่าหนูเผลอหลับไปตอนไหน แต่ได้ยินเสียงพ่อเลี้ยงเคาะประตู และ บอก หนูว่าหนูตื่นได้แล้วลูก นี่มาเย็นแล้วนะกินข้าวเย็นกันเถอะ ตอนนั้นหนูรู้สึกกลัวๆเพราะว่าช่วงเวลานั้นแม่ยังไม่กลับมาแม่จะเลิกงาน2 ทุ่มแม่ทาโอที ทำให้หนู ระแวงมาก จากนั้นอีกวัน โรงเรียนก็ปิด ส่วนพ่อเลี้ยงก็อยู่บ้าน ตอนนั้นหนูกับพ่อเลี้ยงอยู่ด้วยกันสองคน สักพักหนึ่งเพื่อนพ่อเลี้ยงก็เข้ามา กินเหล้ากันที่บ้านเหมือนเมื่อวาน ตอนนั้นหนูรู้สึกทำตัวไม่ถูกเหมือนกันว่าทำยังไง ได้แต่คิดในใจ และโทรหาแม่ แม่ก็บอกเหมือนเคย จากนั้น ไม่นานนะ หนูก็เผลอหลับไปอีกครั้ง ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าใครไม่รู้มาทับตัวหนู หนูลุน ดูอีกครั้ง หนูตกใจมาก มันเป็นเพื่อนพ่อเลี้ยง ที่มากินเหล้ากับพ่อเลี้ยงทุกวัน หนูก็เลยถามว่าน้าทำอะไรอ่ะ ส่วนน้าตอบว่าหนูไม่ต้องกลัวหรอก พ่อเลี้ยงหนูหลับสนิทแล้ว ตอนนั้น หนูไม่รู้จะทำตัวทำยังไง หนูก็ร้องไห้ แล้ว น้าเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกน้าจะทำเบาๆ หนูไม่ต้องตกใจนะ ตอนนั้นหนูรู้สึกกลัวมาก ไม่นังนะ หนูก็เลยคิดได้ว่าหนูจะเล่น หนูจะถ่วงเวลาให้เขา ใช่ หนูก็เลยบอกเขาว่าพี่ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมา ตอนนั้นเขาก็รู้สึกกลัวกลัวหนูจะวิ่งหนี ใช่ค่ะ หนูก็ใช้แร่เหรียญตัวนี้ แต่ไม่ได้ผลครับ เพราะว่าเขาล็อกประตูข้างในมันมีที่ล็อกด้วย แต่ให้หนูนั้น ทำอะไรไม่ได้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง พ่อเลี้ยงก็เลยเคาะประตูตอนนั้น หนูก็เลยกระซิบบอกพ่อเลี้ยงว่าพ่อเลี้ยงพ่อมันเปิดประตูไม่ได้เขาล็อกประตูเอาไว้ แล้วพ่อเลี้ยงก็เงียบไป แล้วพี่น้าเขาก็ออกจากห้องน้ำมา จากนั้น พ่อเลี้ยงก็เลยเข้ามาทางหน้าต่างตอนนั้นพ่อเลี้ยงแอบอยู่หลังตู้ สักพักหนูก็เลยบอกพี่เขาน้าเขาว่า เดี๋ยวหนูเปิดหน้าต่างก่อนนะ ตอนนั้นน้าเขาไม่ได้สังเกตอะไร และ ตอนนั้นพ่อเลี้ยงก็เลยเข้ามา ได้ จากนั้นพ่อเลี้ยงก็เลยเปิดประตูแล้วก็ชกต่อยกับเขา และหนู ก็ออกจากทางหน้าต่างลงมา จากนั้นพ่อเลี้ยงก็ล็อกตัวเขาได้ในที่สุด และ พ่อเลี้ยงบอกหนูว่าพ่อขอโทษ ที่มีเพื่อนไม่ดีแบบนี้ พ่อรู้ว่าหนูก็กลัวพ่อมาตลอดพ่อไม่ใช่คนแบบนั้น พ่อรักหนูเหมือนลูกจริงๆ และก็ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้กับหนูเลย และหนูก็เลยบอกพ่อเลี้ยงว่าหนูขอโทษ ก็ทุกวันนี้หนูดูเขามันมีแต่เรื่องไม่ดีค่ะพ่อ จากวันนั้นจนถึงปัจจุบันพ่อเลี้ยงก็รักหนูมาก แล้วก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับหนู เรื่องพ่อเลี้ยงก็จบไปแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามการอ่านอาจจะผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ